สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบุ๋ม ปนัดดาตั้งคำถามพิรุธจะเยอะไปไหนหลังฟังคำชี้แจง5คนบนเรือสปีดโบ๊ทจากกรณีอุบัติเหตุการเสียชีวิตของแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังยังคงสร้างความเคลือบแคลงใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากทั้งเรื่องการอยู่ให้ปากคำของเพื่อนร่วมลงเรือที่มีพิรุธหลายอย่างรวมถึงเรื่องการชันสูตรพลิกศพและการตรวจร่างกายของบุคคลที่อยู่บนเรือทั้ง5คนวันที่1มีนาคม65แพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจได้เดินทางมาเข้าร่วมประชุมกับชุดคลี่คลายคดีและเตรียมที่จะทำการตรวจร่างกายซ้ำบุคคลที่อยู่บนเรือทั้ง5คนอีกครั้งบุ๋ม ปนัดดาเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้ความสนใจและติดตามข่าวการเสียชีวิตของแตงโมอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความว่า 11:10 น.เจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง5คนบนเรือสปีดโบ๊ทมาตรวจร่างกายซ้ำหาร่องรอยบาดแผลเพิ่มเติมและโพสต์ก่อนหน้านี้ที่ได้ตั้งคำถามว่าพิรุธจะเยอะไปไหนช่วยแม่ตามหาทีมีอะไรบ้างเริ่มบุ๋มมินตยาเพชรวาราภรรยาของนักร้องดังตาบอยสเก๊าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตั้งคำถามว่าคุณตำรวจคะเรื่องตรวจร่างกายนี้ทำไมเพิ่งมาตรวจอะคะถ้าคุณนักข่าวไม่พบเห็นรอยคุณตำรวจก็ไม่ตรวจร่างกายหรือเนี่ยอยากฟังคำชี้แจงของคุณตำรวจด้วยค่ะด้านเปยปานวาดก็ได้แสดงความคิดเห็นเช่นกันว่าขอให้แตงโมได้รับความเป็นธรรมที่สุดรวมถึงชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากอาทิเช่นจริงๆคนตรวจตั้งแต่วันที่เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วแต่ตรวจวันนี้อย่างน้อยก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่ยังทำหน้าที่ของตัวเองและขอให้เรื่องไม่เงียบค่ะอีกท่านบอกว่าขับเคลื่อนด้วยการด่าจริงๆชาวเน็ตคอยป้อนหลักฐานให้จนจะสำรอกอยู่ละกว่าจะเบิกเนตรแต่ละอย่างไม่รู้อะไรมันปิดหูปิดตาอยู่และอีกท่านที่บอกว่าขอให้น้องโมช่วยดลจิตดลใจใครก็ได้ที่สื่อสารกับน้องได้หาหลักฐานให้พวกมันดิ้นไม่หลุดเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ